คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านสวัสดีเพื่อนๆในประเทศไทยแล้วที่อยู่ในต่างประเทศนะคะสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าทุกๆท่านนะคะท่านไหนเพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมเป็นครั้งแรกเนาะต้องวางแนวทางหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆหวยลาวนะคะรวมลาวทุกวันนะคะ หุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ทุกวันนะคะเพื่อนๆรวมหวยหุ้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ลาวพัฒนาต้องให้วันจันทร์และวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเลขรัฐบาลไทยด้วยเนาะเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะเลขสามตัวบนเมื่อวานนะคะปังสุดๆค่ะเพื่อนๆเมื่อวานเราแตกสามตัวเนาะมาดูนะคะรอบพิเศษเนาะห้า สี่ สามนะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่เข้านะคะรอบปกติเนาะแปด เจ็ด เก้านะคะเราก็ไม่เข้านะคะเรามาแตกรอบ วี ไอ พี ค่ะ สามตัวบนออกเจ็ด เก้า หนึ่งนะคะเพื่อนๆต้องให้ที่หนึ่ง เก้า เจ็ดค่ะเราแตกเป็นตัวกลับนะคะ แตกเป็นตัวกลับเนาะเมื่อวานต้องชอบนะคะเก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะคะต้องให้เยอะมากเลยเนาะหนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สามนะคะต้องชอบเนาะเพื่อนๆคะเลขสามกับเลขแปดตัวเดียวกันนะคะ เนาะเลขสามเลขแปดตัวเดียวกัน นะคะแต่เราก็ได้นะคะเพื่อนเราปังนะคะเราแตกสามตัว วี ไอ พี ค่ะ เรามาดูของวันที่ ยี่สิบห้ากันต่อเนาะมีมาฝากเพื่อนๆสิบชุดเหมือนเดิมนะคะมาดูชุดแรกกันเลยค่ะ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะคะ ศูนย์ สี่ แปดเนาะ ศูนย์ หนึ่ง แปดนะคะ สี่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า เจ็ดนะคะ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปดนะคะ เจ็ด สาม สี่ แปด หนึ่ง สามเนาะและตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เก้าเก้าสาม นะคะ เก้าเก้าสาม เนาะเพื่อนๆคะชอบตัวไหนก็นำไปเลือกซื้อได้เลยนะคะวันนี้ต้องมีเลขเบิ้ลให้แค่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะอย่าลืมกลับสามประตูด้วยนะคะ กลับสามประตูหกประตูนะคะเพื่อนๆมาตรงๆอ่ะยากมากนะคะเข้าเป็นตัวกลับถ้าเราซื้อตรงกับโต๊ดก็ได้น้อยนะคะเพื่อนตรงกับโต๊ดได้น้อยซื้อเป็นกลับสามประตูกับหกประตูนะคะ เนาะเพื่อนๆคะต้อมขออวยพรนะคะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของต้อมทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเนาะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆคะถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญนะคะทำบุญต่อบุญนะคะโชคดีจะได้เป็นของเราเนาะทำบุญตามกำลังทรัพย์นะคะเพื่อนๆทำบุญกับน้องหมาน้องแมวที่สำคัญเนาะทำบุญกับพระในบ้านค่ะเพื่อนๆได้บุญที่สุดนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปหวยฮานอยไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย